มึงจะแทงกันทำเหี้ยอะไร อย่าปัญญาอ่อนดิไอ้สัตว์
ไม่ต้องแทง
นี่มัน
พี่ครับขอชุบฟาเต้นะครับ
airdrop พี่ airdrop เอาไอ้โชคร่องกลัวกลัว
ผมชุบฟาเต้นะครับพี่ผมชุบฟาเต้นะครับ
ผมไม่ได้บีบใครเลย ผมบีบใครอะ ผมยุ่งกับใครหรือยังคุณที่บอกว่าผมไปบีบคนที่ยังไม่เลือก
ถ้าตอนเริ่มนี่คือเรา
ผมบีบใครตอนแรกผมบีบใครหรือยังผมเป็นคนเลือกเหรอว่าผมจะเล่นแบบนี้
ไม่เราก็เล่น airdrop ปกติไงเฮีย
แกเงินเขาจะไม่งง
ปกตินะ ปกตินะ แต่ว่าแค่ป้องกันตัวแค่นั้นเอง
ไปตีกันเลยเฮียกันอื่นก็อยู่สัตว์
เองทำดีน้อง
เขาพุ่งมาแทงพี่เลยดิ
เดี๋ยวชุบเองเดี๋ยวชุบเอง
ก่อนเรา
ร่วมกันไวจัง
เราคุยกันว่า airdrop ยังไงมันตีกันไม่ได้ใช่ไหม อยู่ๆก็มีมีดพุ่งมาข้างหน้ากูเฉยเลย
ตีกันไม่ได้
ผมว่ามาปุ๊บมีดพุ่งมาหน้าผมเลยพี่เนี่ย
ไม่เขาบอก
หน้านายยิ้มแฉ่งเลย
เขาบอกไว้ตั้งแต่แรกว่ามันตีไม่ได้
หน้านายยิ้มแฉ่งเลยนะ
ดูได้ปะล่ะ
เขาว่าระบบป้องกันตัวเขาว่า
เอออยู่ได้ปะล่ะ
ไปเปิดเขาว่าขอพูดไปดิ
ไอ้เปิดวะ
นี่พวกทำทรงมาแล้วเว้ยพวกทำทรงมาแล้ว
ไม่ตีกันนะ
ไม่คุณมองแต่ตอนอาติขอโทษผมแล้วตอนผมยืนรอเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงอะ คุณได้มองตรงนั้นปะ วันแรกที่ผมยืนรอเขา2 ชั่วโมงอะ
มาตายไปแล้ว
คุณได้มองไหมเอ่ย
ไอยิมอเวบายยัวไซนาแจ
ผมยืนอยู่ที่เดิม2 ชั่วโมงผมยืนรอเขากลับมาที่บ้านเนี่ย2 ชั่วโมง
อยากใส่เกาะใส่ได้ปะ
เธอน่ะ ถ้าพี่ขอยาเขียวหน่อย
กระเป๋าอะไรครับพี่
4 5 908ครับพร้อมครับ
เริ่มแล้วนะ
มาเฮีย
พี่เป้าสวัสดีครับ
เอาซ้ายดีกว่า
พี่จีสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ยูไปสวัสดีพี่
สวัสดีครับแปะ
ไม่
พี่เปาสวัสดีครับพี่เดมอนสวัสดีครับสวัสดีครับ
คือเขาขอโทษก็จริงแล้วผมได้ไปทำอะไรเขาต่อไหมอ่ะผมก็รับคำขอโทษแล้วผมได้ทำอะไรเขาผมก็ไม่ได้ทำอะไรเขาต่อผมก็ต่างคนต่างอยู่ไปก่อน
สีดำเหมือนกันใช่ว่าจะพวกเดียวกันว่ะ ยืนแยกๆหน่อยดิไอ้เหี้ยมองไม่ค่อยออกว่ะ
ผมทำอะไรเขาอ่ะเขาขอโทษแล้วผมไปแทงเขาเหรอ ผมไปด่าเขาต่อปะ
ลบไปแล้วพี่เพลง AK ออกจาก playlist มีใครฟังด้วย ไม่รู้จะฟังกับใครไง คนในแก๊งก็ยังไม่รักกันเลย เพลง JK อ่ะ ไปฟังเพลง
รักกันครับรักกัน
ฟังเพลงดีจีดีกว่า
รักกันดี
ดีจีดีกว่า
มีเหตุผลหน่อยครับจะเถียงแบบมีเหตุผลหน่อย
มึงก็ไปอยู่ดีจีดิเฮียไปอยู่ดีจีเฮียอะไรอ่ะ
ตอนดีจีดิ
วงบีบวงบีบ
หายไปไหนวะ
วงบีบแล้ววงบีบ
เอานะวงบีบเร็วแล้ว มา
ตายเด้งนะตายเด้งนะ
เหี้ยเพื่อนตายโรงพยาบาลลืม
ไม่ชุบกันหรอกไม่ชุบกันหรอกเชื่อกูดิเพื่อนไม่ชุบกันหรอก
ตะเบิดมา
ไอ้จุกมึงจะพูดทำเฮียอะไร
เมื่อวานเขาตายกันโรงพยาบาลโดนแบ็ค
ก็บอกแล้วไอ้จุกไม่ช่วยก็แค่เงียบ
ลุงตายไม่เห็นหัวใครเลย
ยังอมยิ้มอยู่เลยจุก
ได้ยินอะไร ได้ไปทีมไม่ได้ไปทีมไม่ airdrop ไม่ airdrop airdrop อย่างเดียวเพื่อน airdrop อย่างเดียวข้างนอกไปตีต่อ เชื่อมั่นอย่างนั้นรู้เชื่อมั่นอย่างนั้น
เอาสีไหนเอาสีไหนเอาสีไหนก่อนนะ
ที่เป้าหมายมันชัดเจนมันจะเอาเพื่อเราสีม่วง
สั่งเลยครับ
โอเคพี่
สีไหนกันนะ
จานพิงชุบด้วยนะจะชุบสีดำด้วยนะไม่อคตินะ
เออชุบอยู่แล้วครับ
ครับจุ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 บ
ไม่อคตินะใน airdrop เราคือเพื่อนกันนะ
วงบีบวงบี
ข้างนอกก็เพื่อนกัน
วงบีบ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 แล้ววงบีบแล้ววงบีบแล้ว
ไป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 ซ้ายซ้ายซ้ายเว้ย
มา
เพื่อนด้วยนะเว้ยชุบเพื่อนด้วยคุยกันด้วยเฮ้ยคุยกันด้วย
คุณพิงระวังวงบีบ
ให้ฉลามแทง
ใครชุบบอกนะใครชุบบอกใครชุบบอก
ตัวพูดอะชุบด้วย
ต่อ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 
ตัวพูดไปเล่นกันหน่อย
ใครเล่นใครเล่น
โทษ
เด้งหน่อยดิเด้งชุบยังอ่ะมีคนชุบยังเด้งหน่อยเด้งหน่อยเด้งหน่อย
ไปด้านหลังไปด้านหลังไปด้านหลัง
ตินชุบแล้วตินชุบแล้วครับ
ชุบหน่อยชุบหน่อยเจ๊
ชุบแล้วนะ
ไอ้ตินชุบแล้วใช่ป่ะ
อันนี้ทันไหม
ทันแล้ว
เอาใจเย็นใจเย็น
ไม่ทันแล้วพี่ปล่อยเลยปล่อยเลย
ตายเฮียปล่อยออกนอกวงแล้วกัน
กูชุบเองกูชุบเองเดี๋ยวกูชุบเพื่อน
โอ้ยตะวงด้วย
ชุบแล้วครับชุบแล้วชุบแล้ว
ชุบหน่อย
ชุบกูให้เดี๋ยวชุบกูให้
ขอมาหน่อยขอมาหน่อยครับขอมาหน่อย เธอจะปล่อยโอ้โห
ชุบกูพิงแล้วนะชุบกูพิงแล้ว
ชุบชุบ มาหลังเพื่อน
ไม่ตาย
พี่เจ๊ชุบพี่เจ๊ จะให้บูทกูน้อง
สี่สูตรไอ้สัตว์เอ้ยแป๊บนึง
พี่แจ็คโทษพี่ ลุมเลยลุมเลยพี่มีลุมเลยเอ้า
ไม่ลงให้ไม่ลงไม่ลงไปไปเดี๋ยวโดนหัวเพื่อนก็เดี๋ยวโดนหัวเพื่อน
เดี๋ยวชุบไทยให้เดี๋ยวชุบไทยให้
พี่มีลุมเลยมีเล่นเลยมีเยอะ
ตาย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 
ตายตายตาย
ชุบชุบไงไปชุบชุบใน
ตัวเดียวตัวเดียว
มาเลยเลยเว้ยเว้ยเออ
ไม่เหลือไม้เหลือไม้
ตายตายตาย
สวย
สวยไปครับพี่
สวยเก็บเข้าบ้านนะอันเนี้ย
แบ่งได้ปะล่ะขอสัก5 ตัว
เก็บให้เลยเก็บให้เข้าตู้แน่นอน
เก็บเข้าตู้ก็ได้
5 ตัวได้ปะล่ะ ต่อแถวได้ปะล่ะต่อแถวได้ปะล่ะ
แบ่งที่นี่เลยปะล่ะ
เหมือนที่เคยอ่ะ
แบ่งที่นี่แบ่งนี่ได้ไหม
งั้นแบ่งเลย
แบ่งนี่เลย
เหมือนที่เคยอ่ะ
ครับต่อแถวใครดีครับอันนี้
นี่
แบ่งนี่เลยแบ่งนี่เลย
โอเคต่อพี่ไทยต่อพี่ไทย
ต่อแถวต่อแถว
พี่ไทย
ใครไม่มามั่งอ่ะ
แบ่งนี่เลยไม่ต้องทะเลาะกัน
พี่ไทยดูด้วยพี่ดูด้วยใครไม่มา
อย่าแซงได้เปล่าอย่าแซงได้เปล่า
พี่ยืน
พวกเราอย่าเพิ่งกลับกันนะบอกเพื่อนอย่าเพิ่งกลับด้วยเช็คชื่อก่อน
ไอ้จุกไม่มา
จูนตายขอบ
จริงไม่มีเสียงมันไม่มาจริงไม่มาจริงไม่มีเสียง
เงียบเลยเนี่ยหายไปแล้ว
วูบอยู่ขอบวง
ยังทรมาน กับการที่ลืม
เหยียบ30อยู่เกือบครบอ่ะ
เจ็บช้ำเพียงตาย ก็เพราะเธอไม่ใช่ฉันไง ร้องเพลงอะสบายใจขึ้นปะล่ะพวกนายอะ ปกติไม่ค่อยร้องใครฟังนะ
ลองแต่ให้แต่ใครฟังเรา
ถ้าลุงทอมลานะ
ใช่ลุงทอมลาลุงทอมลาอันนี้แกทักมาบอก
ชิโร่โควิด วิด
นั่นแหละก็ขาดแต่คนที่ลาตอนนั้น number one two ที่โอ เอาเกาะ5ที่ชุบ3นะครับ1230โอเคครับโอ้ย
เท่าไหร่ว่ามา อย่าง3เลยนะ
เอาเยอะด้วยตัวนั้นอ่ะ
ไม่แขวะกันทำไมครับ
ได้แขวะครับ
ขอบคุณครับ
แดงน่าจะไม่ถึงข้างหลังเนี่ยเลยคนละ5อะไรนะ ทุกอย่างนี้เลขอะไรครับพี่ ทุก3เลยไง เอาอะไรกันก็
สวัสดีครับน้องสวัสดีครับสวัสดี
เรียกอะไรเรียกอะไร
ฮะ ไม่รู้เลยวะ พี่ไม่สนับสนุนความรุนแรงอะพี่เป็นห่วงพวกเราอะสงสารเอ้ยไม่ใช่สงสาร ฮะ
เหลือไปเอาในตู้อะไรกัน
สามไอ้ฝ่ายสามคือฝ่ายอะไรอะ
เลขอะไรเลขมันมีเลขอื่นปะ
โอเค
เรื่องนี้
กูบอกไว้ก่อนนะ กลับบ้านไปแล้วเปลี่ยนชุดนะ ชุดนอกไม่มีนะ ชุดสีอื่นไม่มีนะ
ทุกอย่าง
มีแค่ดำกับขาวนะ ใครไม่เปลี่ยน
พาเทลพี่พาเทลอ่ะ
ก็ไปเลย
ดาได้ยังดาปั๊ม
พาเทลอ่ะพี่
พาเทลอ่ะพี่
พาเทลลุงใช้ได้
ก็กูบอกว่าไม่มีสีอื่นไง
ลุงใช้ได้คนเดียว
เอออย่ามือตรงอะ มันไม่เห็นตัวสักตัว
อะไรแล้วทำไมอาจารย์พูดให้บั่นทอนจิตใจเพื่อนนั่นอ่ะเขาก็อยู่เขาก็ช่วยหมดแหละ
เอ้า บันดีก็ไม่มากันน่ะ
แล้วพูดทำไมอ่ะเขาก็ช่วยกันหมดแหละ
บัน
เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มากัน
มีให้ได้อ่ะจะเกลียดอะไรกันขนาดนั้นวะ
ไอเกียรติไม่ได้เกียรติ
แล้วพูดทำไมพูดอยู่นั่นแหละพูดไม่หยุดเลย
จะร้องไงพูดแค่นี้จะร้องไง
เออเอากันอีกแล้วไง
ไปร้องไปไปร้องไห้ไป ไปให้ใครโอบไป เรียกอะไรเรียกอะไร
เขาก็อยู่ทั้งนั้นแหละเขาอาจจะไม่อยู่ก็ได้ที่เขาไม่ไปช่วยอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเจสวัสดีครับสวัสดีครับน้อง สวัสดีครับไปสวัสดีครับ สวัสดีครับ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 
พี่เปาเดี๋ยวพี่
ไปเช็คชื่อด้วยนะไก่ไทยอ่ะ ได้ของเสร็จแล้วไปเช็คชื่อด้วย
พี่ไทยพี่ไทย
ปั๊ม10ไม่ได้เดี๋ยวไม่พอข้างหลัง ก่อแค่3พอ ยาไม่พอแล้วเนี่ย ทุกอย่าง ถึงห้องหลังแล้วเนี่ย ใครไม่ได้ก็
พี่บ๊อบพี่บ๊อบพี่บ๊อบ ครับ
หมดแน่บอกเลย
เอาพี่บ๊อบเก็บทรงหน่อยพี่บ๊อบ
ยาวอะ เอามาเลยเอาแค่นี้นั่นนะ ไม่น่าพอว่ะ มี ชุบไม่น่าพอละข้างหลังอะบอกเลยเหลือ9 อัน มันไม่พอข้างหลังแน่นอน ใครไม่ได้ก็ ไม่เป็นไรเนาะ เอาไปหนึ่งอันพอ หมดแล้วเดี๋ยวไม่ได้ถึงของข้างหลัง ได้อีก5 คนที่ชื่อคลานด้วยบอกเลย หนึ่งอันเท่านั้น หมดแล้ว มีให้ทุกอย่างอยู่แล้ว
ขอเขายังใส่อ่ะขอเขายังสูตรอ่ะ
แผนประชุมเลย
เล่นไอ้ดอกไหมพี่เล่นไอ้ดอกไหม
ไอ้โชคไปหาพี่ไทยด้วยโชค
ถูกป่ะพี่ ถูกครับ
พี่ไทยไปแล้วด้วย
อย่าใส่
ทำเองไอ้เหี้ยอยู่ช่วงสงครามไปทำเอง
ว่าจะโดนปะวะดักวาร์ปอะวะ
ไม่โดนหรอก
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
มี เจ็ดได้แค่ไม่ถึง10ละ
มันน่าจะมีแค่ขาวกับดำปะ
ไม่รู้ว่ะ
5 อัน
ที่กูมีแค่เขากับเธออะ
อุ้มกูไปดิ
เพราะมันก็หมด
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า JK City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตน